ข่าวด่วนสั้น EP 2 ของวันที่ 28 เดือน 7 2024 โดนัลด์ ทรัมป์ในงาน Bitcoin Conference 2024 เขาได้กล่าวถึงถ้าเดโมแครตชนะคุณจะสูญพันธุ์ ถ้าเขาชนะเขาจะทำให้แกรี่สูญพันธุ์นะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้เขายังบอกว่าเขาจะสร้าง Bitcoin Presidency Council หมายความว่าสภาบิตคอยน์ที่ขึ้นตรงต่อประธานาธิบดีนั่นเอง ว้าว ยิ่งใหญ่จริงๆเลย นอกจากนี้นะคะ เขายังบอกว่าเขาจะไม่ขาย BTC โดยเด็ดขาด จะเก็บมันไว้เป็นทุนสำรองในเชิงนโยบาย ไม่รวยชาตินี้จะไปรวยชาติไหน สาธุ สาธุ ขอให้โดนัลด์ ทรัมป์ชนะนะคะเพื่อนๆ เอาใจช่วยให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ชนะอีกรอบหนึ่ง เราจะ go to the moon